ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อน สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ครับ ตอนนี้รถก็เริ่มมีปัญหาเรื่อง ความร้อนเริ่มจะขึ้นนิดๆแล้วครับ คือสังเกตจากอะไรสังเกตจาก ร้อนๆแล้วอืดแล้วแดดมันเปรี้ยงๆงี้นะเนี่ยตัวร้อนเลย เดี๋ยวพาให้ดูฝุ่นก่อน <laughs> นี่ครับ ฝุ่นครับเป็นคราบอย่างนี้ครับ โอ้โหนี่ฮะตรงนี้ครับตัวแปรสำคัญเลยครับเนี่ยเข้าไปตันรังผึ้งเรา เดี๋ยวตอนเที่ยงครับตอนเที่ยงจะ เอายาแอร์บีบใส่ ฉีดรังผึ้งครับแล้วเอาน้ำเปล่าฉีดครับดันขี้ผงออกมานะฮะ อย่าเป็นช่วงเที่ยงเดี๋ยวช่วงเช้าทำงานก่อน นะฮะ ช่วงเช้าทำงานก่อนนะ หน้างาน ครับ พี่ๆเพื่อน นี่ครับมันก็จะเป็นขาวเงี้ยครับนี่ครับมันกัดนะ เห็นปะกัดแล้วกัดออยแต่พอน้ำข้างในยังไม่ค่อยถึง แต่เขาบอกว่ามัน เป็นโลหะก็พอได้อยู่นะครับก็ ล้างบ่อยๆก็ไม่ดีนะฮะนานๆล้างที <laughs> ผมก็ละล้างน้ำทีละล้างล้างที ก็มันเริ่มลมเริ่มไม่ค่อยแรงครับเริ่มตันครับ พอหม้อน้ำมันรุ่นนี้มัน ช่องของมันเป็นหน้าต่างเล็กๆนะฮะมันจะดักขี้ฝุ่นไว้เยอะ ตัวหม้อน้ำเนี่ย เดี๋ยวล้างต่อครับพี่เพื่อนล้างเสร็จแล้วครับ นี่ครับลมเริ่มก็เริ่มปกติแล้วนะ นี่ตรงนี้ช่องนี้ลมจะออก คือรุ่น3เนี่ยถ้าเกิดลมออกตรงเนี้ย ทำงานแดดร้อนๆเนี่ยแดดเปรี้ยงๆเนี่ยถ้าเกิดแปรงใบพัดแล้วอ่ะ หน้าเราต้องสัมผัสต้องหน้าเราต้องสัมผัสไอร้อนตรงนี้ได้ ตรงเนี้ยหน้าเราจะสัมผัสได้จะไม่ปวดแสบปวดร้อน แต่ที่จะร้อนหน่อยก็มีตรงนี้ตรงนี้จะปวดแสบปวดร้อนนิดนึงแต่ไม่ร้อนมาก อุ่นๆอุ่นๆไม่ร้อนมาก ตรงนี้จะต้องไม่ร้อนมากถ้าเป็นรุ่น3ถ้าระบายดีนะ ถ้าใช้ใบพัด135เหมือนผมนะ ตรงเนี้ยจะเย็นเลยแล้วตรงเนี้ยจะเย็นเจี๊ยบเลยตรงเนี้ยจะเย็นตรงนี้จะเย็นฝากระโปรงไม่ต้องเปิด ทำงานได้ นะฮะลมเริ่มปกติแล้วแต่จะให้ดีก็ผมว่าถังลมเป่าจะดีฝ่าแต่ถังลมเราไม่มีก็เอานี้ไปก่อนแก้ไขไปก่อน นี่ครับอย่างที่ผมบอกครับถ้าเกิดเราเป็นถังลมครับก็จะดีฝ่านะฮะ ดีฝ่าแต่ถังลมไม่มีนะครับก็ใช้เป็น น้ำยา ล้างตู้แอร์นะครับขวดละ30กว่าบาทนะ30-40 บาทแล้วก็ ใช้น้ำก๊อกเราเนี่ยครับ ฉีดให้ฉ่ำแล้วก็เอาน้ำยาฉีดครับ เพราะน้ำยาตัวเนี้ยมันจะ ปฏิกิริยามันก็จะเข้าไปกัดพวกขี้ฝุ่นที่อยู่ติดตามหน้าต่างหม้อน้ำเรานะตามออยไฮดรอลิกเราแล้วก็ตามหม้อน้ำอ่ะ แล้วเวลาเราฉีดน้ำออกมาก็จะเป็นน้ำดำๆนะครับดำๆออกไปเลยเป็น กระบี่กระบี่ออกไปเลยนะฮะ ก็คือว่าที่ผมทำงานฝุ่นมันเยอะเนาะหน้านี้มันหน้าเริ่มมีฝุ่นเยอะแล้ว ฝุ่นมันจะเยอะแล้ว นะฮะคือรุ่น3เราถ้าเกิดว่า บางคนบอกว่าโอ๊ยความร้อนผมไม่ขึ้นนะความร้อนผมไม่ขึ้นความร้อนผมก็ผมปกติ ก็จริงอยู่ครับถ้าเกิดว่าความร้อนของพี่ๆเพื่อนปกติแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่แปลงใบพัดเนี่ยไฮดรอลิกมันร้อนจัดครับพอไฮดรอลิกมันร้อนจัด ผู้พี่เพื่อนก็จะบอกว่าพอร้อนแล้วยกไม่ค่อยขึ้นบ้างยืดไม่ค่อยออกบ้างเลี้ยวไม่ไปบ้างอะไรบ้าง บางทีผมก็เคยแนะนำ FC ไปนะบางคนบอกว่ารถเลี้ยวไม่ไป เคยโทรหาผมอยู่ว่าเลี้ยวไม่ไปก็คือว่า ซีลจอย ปีหนึ่งแตกทีอะไรเงี้ยแล้วก็ร้อนแล้วเลี้ยวไม่ค่อยไปผมก็เลยถามว่าแล้วเวลาช่วงเย็นเลี้ยวไปไหม เขาก็บอกช่วงเย็นเลี้ยวไปแต่ร้อนเลี้ยวไม่ค่อยไปผมก็ไม่ใช่ช่างเนาะก็ไม่ได้เก่งอะไรมากผมก็เลยบอกว่า งั้นก็ต้อง แปลงใบพัดก่อน เปลี่ยนใบพัดใส่ใบพัด135ก่อนแล้วก็ทดวิน ถ้าเกิดไม่ทดวินไม่เป็นไรเปลี่ยน135ไปก่อนมันจะดีขึ้นพอร้อนแล้วมันจะดีขึ้น มันจะดีขึ้นตรงไหนความคือว่าพอไฮดรอลิกมันไม่ร้อนจัดเนี่ย การ leak ของน้ำมันก็จะน้อยลงนะฮะ เขาเรียกว่า pressure อาการ pressure หายเนี่ย pressure leak เนี่ยจะน้อยลงนะฮะเพราะไฮดรอลิกเราไม่ร้อนจะเกินไปนะฮะก็จะทำให้เราเริ่มเดินไหว สังเกตจากอะไรสังเกตจากตอนนี้พูดให้ฟังก็ได้รถอย่างรถเซโมที่ผมเคยไปถ่ายออยไฮดรอลิก ที่เปลี่ยนไฮดรอลิกเก่าใส่ออยปีเนียมนะฮะที่ว่าล้างละ10,000 กว่าผมก็เลยแนะนำให้ไปซื้อออยใหม่ดีกว่า 9,000 บาท นะฮะคือพอเขามาใส่เนี่ยเขาก็ผ่า control valve หรือผ่าแพนั่นแหละผ่าแพเสร็จจับแรงดันเสร็จเลยเสร็จ ก็ได้ลองออกไปทำงาน เขาบอกไฮดรอลิกจากที่เคยร้อนๆเนี่ยแดดร้อนๆเนี่ยจับ เขาเรียกว่ารถร้อนมากเดินขึ้นบนหลังรถไม่ได้เลยแต่ตอนทุกวันเนี้ยได้ออยไฮดรอลิก ปีเนียมไปลูกละ 9,000 เข้าไปเขาบอกดีขึ้นความร้อนไฮดรอลิกอะน้อยลงมากเลยแล้วก็บอกนี่ก็เย็นเขาบอกว่า ทำงานวันสองเนี่ยทำงานไป3 ชั่วโมง ทำงานไป3 ชั่วโมงวันที่2ทำงานไป3 ชั่วโมงนี่สายตะไคร้หลุดประมาณ 11 โมงเช้า รีบจัดกลัวน้ำมันหมดถังก็รีบไปคว้าสายแล้วก็รีบเอามืออุดเขาบอกว่าปกติอ่ะจะร้อนเป็นไฟจับไม่ได้แต่อันนี้มันจับได้มันอุ่นๆเขาก็ดีใจมากเซโบก็ดีใจมากครับ คือมันก็เหมือนเป็นแก้ปลายเหตุนะฮะก็เหมือนว่าบางคนอาจจะฟังผมว่าอาจจะต่อต้านอะไรเงี้ย ว่าเป็นการแก้ปลายเหตุนี้ผมเองก็ประสบการณ์ส่วนตัวนะรถผมเนี่ยอย่างรถคันของผมเนี่ย รถผมเนี่ยตอนซื้อมาทำงานไม่ได้นะพี่เพื่อนทำงานได้2 ชั่วโมงแล้วรถผมโหลดนะ ทำงานได้2 ชั่วโมงโหลดเลยใบพัดเดิมเนี่ยซื้อมาเนี่ยทำงานแบบเนี้ย ทำไป2 ชั่วโมงรถโหลดทำงานไม่ได้ต้องจอดประมาณสักครึ่งชั่วโมงทำงานต่อพอทำงานต่อไปอีกชั่วโมงนึงก็โหลดอีกทำงานไม่ได้ผมก็เลยไปใส่ใบพัดผมก็ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างไม่เคยเรียกไม่เรียกช่างมาทำนู่นทำนี่หรอก ก็ไม่ได้ตกใจผมก็รู้แล้วว่าอาการของรุ่น3เขาเป็นรถขี้ร้อนอยู่แล้ว ผมก็เลยไปหาใบพัดมาใส่อันแรกก็ใส่ใบพัดรุ่น6นะใส่ไปก็ทำงานได้3 ชั่วโมงก็โหลดอีกแต่ก็จะนานนานกว่าเดิมหน่อยนานกว่าใบพัดเดิมหน่อยนึงแต่ได้ประมาณ3 ชั่วโมงแล้วเริ่มโหลดเที่ยงก็โหลดแล้ว ก็คือไม่ไหวแล้วผมก็เลยไปเดินหาใบพัดก็เลยพอดีไปได้ตัว135มาใส่ นะแล้วก็ผมว่า ตึง ล้างหน้าตัวนั้นไอ้ตัวเขาเรียกว่าตัว คอยึดพัดลมนะล้างให้เหลือ8 เซน นะฮะไอ้ให้สั้นลงเพราะใบพัดมันใหญ่ขึ้นก็ใส่มาจบเลยครับพี่ๆเพื่อนรถผมจากที่เคยโหลดทำงานไม่ได้เปลี่ยนใบพัดไปรถผมทำงานได้ทั้งวันเลย ทำเฟี้ยวทั้งวันทำงานได้ทั้งวันเลย แต่พอเราทำงานได้ทั้งวันนี้เราก็อยากต่อยอด ความเย็นเข้าไปอีกก็เลยไปทดวินหรือวิน5 นิ้ว เนี่ยฮะมันก็เป็นอย่างนี้ครับอย่างจะเป็นอย่างปัจจุบันเนี่ยไฮดรอลิกความร้อนไฮดรอลิกก็จะน้อยลงน้อยลงรถก็ทำงานได้ทั้งวันนะฮะรถมันยืนระยะได้ครับจะตักคู่รถใหม่เนี่ย ก็สบายสบาย คือรถใหม่ไม่พักแล้วก็ไม่พักก็ได้แต่ก็รุ่น3เดิมๆผมบอกไว้เลยว่าท่านทำ2 ชั่วโมงแดดร้อนเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วรถไปไม่ไหวแล้วรถมันจะช้า ช้าเพราะว่าไฮดรอลิกมันใสจัดมันร้อนแล้วมันใสจัดใสจัดมันก็ลีดปั๊มก็ลีด สวิงก็ลีดตัวเดินก็ลีดพี่ๆคิดพี่ๆเพื่อนคิดดูเอาว่ารถเรากี่สิบปีแล้ว มันพวกแผ่นเพจแผ่นนิ้วแผ่นอะไรจะไม่เป็นรอยเชียวเหรอมันก็เป็นรอยแต่ถ้าเกิดไฮดรอลิกมันไม่ร้อนมากเนี่ยมันก็พอทำงานของมันได้ในระดับหนึ่งของตัวมันเองนะฮะ เราก็อย่าไปคาดหวังว่าโอ้ยมันต้องเฟี้ยวเหมือนรุ่น8อะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะฮะมันก็ตามบทบาทของรถไปแต่ถามว่า เราต้องการดึงศักยภาพของรุ่น3มาใช้งานอย่างเต็มกำลังอย่างเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะ เราจะได้ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยรถมันทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเนี่ยครับก็คือว่าเป็นที่มาที่ไปว่าเอ๊ะทำไมผมต้องมาพร่ำบอก มาพูดคุยกับพี่เพื่อนว่าเอ้ยต้องเปลี่ยนพัดลมนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนั้นคือหวังดีนะฮะไม่ได้หวังไม่ได้คิดอะไรหวังดีกับพี่เพื่อนอยากให้พี่เพื่อน ใช้งานรถเหมือนเต็มประสิทธิภาพเหมือนรถผมเนี่ยรถผมทำงาน9 ชั่วโมง4 ชั่วโมงก็ทำได้ไม่เป็นไร ทำต่อเนื่องไปเลยเนี่ยทำจากวันนี้เป็นยัน5 ทุ่มก็ได้ทุกวันก็ได้ถ้าเกิดสายไม่แตกไม่น้ำมันเติมก็ทำงานได้ตลอดคือรถเราไม่ร้อนไม่โหลดนะฮะทำงานได้ทั้งวัน ก็ไม่ได้คุยว่ารถตัวเองดีนะรถผมก็เก่ากว่ารถพี่ๆเพื่อนนั่นแหละแต่ว่าเรารู้จักซ่อมแซมรู้จักปรับปรุงให้มันดีขึ้น เราก็สังเกตดูรถใหม่ๆรถใหม่ๆทำไมพัดลมมันแรงเหลือเกินบางทีฝาข้างเนี่ยเราลืมปิดเนี่ยพอเราเร่งเครื่องเนี่ยฝา พัดลมเนี่ยดูดฝาข้างปิดเองเลยนะความแรงของพัดลมอ่ะเราก็สังเกตดูดิ สังเกตดูความแรงลมของเขา นะฮะจากรถเรากับรถเขามันต่างกันตรงไหนเนี่ยมันก็ต่างกันเรื่องแรงลมด้วย เรื่องหม้อน้ำด้วยก็ส่วนหนึ่งนะฮะตัวน้ำก็ส่วนหนึ่งอันนี้ก็มาเล่า เป็นวิทยาทานให้พี่เพื่อนฟังเนาะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่อันนี้ก็แล้วแต่เป็นพี่เพื่อนเพราะว่าผมก็เคยทำคลิปลงไปแล้ว ก็มีคนเชื่อก็เยอะฮะที่ทำไปจบกันส่วนใหญ่จบนะฮะไม่มีโทรมาด่านะไม่มีฮะไม่มีมีแต่โทรออกมาคุยแล้วชื่นชมนะฮะก็อยากให้พี่เพื่อนฟังหูไว้หูไม่ต้องเชื่อผมนะฮะแต่ ถ้าท่านรถท่านรุ่น3ท่านโหลดแล้วท่านไม่ไปแปลงใบพัดก่อนยังเป็นใบพัดเดิมอยู่ท่านไปเรียกช่างมาปรับนู่นแก้นู่นจูนนี่อยู่งั้นเนี่ยมันก็จูนอยู่งั้นแหละครับไม่จบแล้วครับเดี๋ยวร้อนก็เรียกช่างเดี๋ยวร้อนก็เรียกช่างเดี๋ยวโหลดอีกแล้วเดี๋ยวโหลดอีกแล้วช่างก็รำคาญนะฮะไม่จบสักที แต่ท่านควรที่จะเปลี่ยนใบพัดก่อนนะฮะเปลี่ยนใบพัด แบบผมก่อนแก้เรื่องแรงลมให้แรงก่อนพอแรงลมแรงแล้ว ค่อยเรียกช่างมาจูนมันถึงจะจบครับ นะฮะฝากไว้คิดเนาะพี่ๆเพื่อน โอเคนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรแล้วนะยังไงบุญส่งแมคโครก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม